ทุกคนนะคะ วันนี้มีพระบ้านๆสวยๆมาแนะนำค่ะ ใครชอบแบบไหนทักมาได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อศิลาค่ะ แต่ว่าเหรียญจะเป็นรูปของพระเจ้าตากสินค่ะ จะมีเนื้อไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่สวัสดีวันฝนตกค่ะยามเย็น ตอนนี้ก็ 5-6 โมงแล้วนะคะ เพิ่งไปเหมาพระมาใหม่ๆเลยค่ะ พี่ๆน้องๆท่านใดสนใจดูได้นะคะ นี่จะเป็นพระเก่าๆเลยค่ะกรอบเป็นตะกรุดก็มีนะคะ พระสวยๆเลย นี่เป็นพระหลวงพ่อโตค่ะ ไซส์กำลังพอดีขนาดตั้งโต๊ะ 100 เดียวทุกองค์ค่ะ ค่าส่ง 50 บาทเหมาเหมา จะสั่งกี่องค์ก็ 50 บาทนะคะ ลองเลือกดูได้นะคะ อันนี้เป็นพระลีลา เนื้อดินเก่าอยู่นะคะ ขอโทษทีนะคะ กล้องไม่ค่อยซูมเท่าไหร่ เพราะว่าใช้มือจับกล้องเองค่ะ ไม่มีขาตั้งกล้อง เข้ามาดูกันได้นะคะ พระสวยๆบ้านๆเลยค่ะ เพิ่งเหมามาใหม่เนี่ย 100 เดียวทุกองค์ค่ะ ค่าส่งเหมาเหมารวม 50 บาท ชอบองค์ไหนบอกได้นะคะ หาหลวงพ่อองค์ไหน ไม่รู้มีอะไรบ้าง นี่ก็จะเป็นกล้องไม่ค่อยซูมนะคะ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะเอาหาขาตั้งกล้องมาค่ะ สวัสดี 21 คนดูนะคะ นี่จะเป็นสิงห์ค่ะ องค์นี้สวยมากเลยค่ะ หลวงพ่อโตไซส์กำลังพอดีมือค่ะ เอาไปตั้งหน้ารถได้นะคะ100เดียวค่ะ ค่าส่ง50 บาท
ไม่ชุดกล้องเพื่อ
เชิดอยู่ กะลาแกะก็มีนะคะ สวยมากค่ะ นี่น่าจะเป็นพระราหูค่ะ เกี่ยวกับโชคลาภ ทำมาค้าขาย สวยมากเลยค่ะ100เดียวเช่นกันค่ะ ค่าส่ง50 บาทนี่ กี่องค์ก็50 บาทนะคะ เหมาเหมา สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่ชอบพระทุกคนนะคะ ตัวนี้จะเป็นของโครงการหลวง น่าจะเกี่ยวกับร9นะคะ พระเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ พิมพ์คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ หลวงปู่ทวดก็มีนะคะ ตัวนี้เป็นพระปิดตาค่ะ เนื้อไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออะไรนะคะ แต่เขามีความเบานะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อไม้หรือว่าเนื้อดินค่ะ พระปิดตาสายมหาอุด สายทำมาค้าขายนี่ค่ะ พ่อค้าแม่ค้าจะชอบค่ะ บูชาปลัดขิกทางเรามีนะคะ เป็นปลัดขิกปุ้มปุ้ยค่ะ เล็กๆน่ารัก น่ารักดีร้อยเดียวเหมือนกันค่ะ เสือก็มีนะคะ นี่เป็นเสือแกะค่ะ น่ารักมาก เต่าก็มีนะคะ วันนี้จะมาลองเทสระบบดูเฉยๆค่ะ เพราะว่าเพิ่งไลฟ์สดเป็นครั้งแรก ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดู วันหลังเดี๋ยวสัญญาว่าจะให้มันเต็มระบบให้มันดีกว่านี้ เพิ่งทำวันแรกก็ตะกิดตะขวงนิดนึง ทางนี้เป็นหลวงพ่อโตค่ะ ใครมีสายหลวงพ่อโตบ้างคะ ขอโทษนะคะ กล้องไม่ค่อยซูมค่ะ พอดีถือกล้องเอง 100 บาทค่ะ ค่าส่งเหมาๆนะคะ 50 บาท กี่องค์ก็ 50 บาทค่ะ ส่วนนี้หลวงพ่ออะไรน้อ หลวงพ่อหวน สวยมากค่ะ วัดนิคมวชิราราม ท่านใดรู้จักอยากเก็บไว้บูชาเชิญได้นะคะ หลวงพ่อเงินเราก็มีค่ะ สวยมากค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ อยู่ดูให้กำลังใจขอบคุณมากๆค่ะ เสียงชัดไหมคะได้ยินไหมคะ ถ้าเสียงไม่ชัดพิมพ์บอกได้นะคะ ตัวนี้เป็นหลวง กล้องมันไม่ชัดหลวงพ่ออะไรเนาะ พิมพ์มาพูดคุยกันได้นะคะ มีใครสนใจพระองค์ไหนไหมไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะเรามาพูดคุยกัน อันนี้น่าจะเป็นเครื่องรางของขลังค่ะ เป็นจี้ห้อยคอ ตัวนี้น่าจะเป็นอะไรเนาะ เป็นหน่อเป็นเขี้ยว ถ้าท่านใดสนใจตะกรุดมีอยู่นะคะ สายอาคมมีค่ะ100 เดียวค่ะ วันนี้เราเทสระบบนะคะเปิดร้านใหม่เปิดครั้งแรกไลฟ์สดครั้งแรกเลยโปรโมชั่นพิเศษค่ะ100 เดียวทุกองค์ทุกชิ้น ค่าส่งก็50 บาทค่ะเหมาจะกี่ชิ้นหมดนี่50 บาทก็ส่งค่ะ สายสมเด็จมีนะคะสมเด็จสวยๆ100 เดียวเหมือนกันค่ะ ซื้อสมเด็จไป100 เผื่อจะไปขายได้สัก ล้านหนึ่ง วัดดวงกันดูค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นขุนแผน ทักแชทคุยกันได้นะคะคนที่อยู่ขอความกรุณารบกวนช่วยกด1ดันคอมเมนต์ให้ดูหน่อยได้ไหมคะทำไมมันไม่เห็นมีคอมเมนต์เลย พอดีแม่ค้าเพิ่งลองไลฟ์ครั้งแรกค่ะก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงระบบเขาเป็นแบบไหน ส่วนทางนี้ก็จะเป็นพระหลวงพ่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ดูไม่เป็นค่ะ พระมีเยอะเลยนะคะทางนี้สวยค่ะ นี่จะเป็นหลวงปู่ศิลาค่ะ หลวงปู่ศิลาแต่ว่าเขาทำปั๊มเหรียญออกมาให้เป็นเหรียญร5ค่ะเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ แกะยากจังเลย
เจ้าตากสิน
อ๋อพระเจ้าตากสินเหรอ นี่ค่ะเป็นเหรียญพระเจ้าตากสิน ข้างหลัง เป็นเหรียญของหลวงปู่ศิลาค่ะท่านใดที่ตามหาหลวงปู่ศิลา อยู่ก็สามารถ เก็บสะสมได้นะคะเหรียญสวยมากค่ะ สวยกิ๊บเลย100 บาท จะมีสองผิวนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเนื้ออะไรบ้าง จะมีสีทองกับสีเงินค่ะ ตัวนี้เป็นสีทองนะคะนี่เหรียญหลวงปู่ศิลา นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นโบชัวของท่าน สมเด็จ พระเจ้าตากสินมหาราช รุ่นมหาปราบไพรีพิเศษ หลวงปู่ศิลาค่ะ ณ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สวยมากค่ะ มีพิธี ถูกต้องค่ะ เหรียญสวยมากเลยค่ะพี่ คุณลูกค้า สมาชิก คนรักพระชอบพระทุกท่านนะคะ สวยค่ะ พระเจ้าตากสิน เข้มมากค่ะ สวยๆ เนียบๆ กริบๆเลยค่ะ ซื้อไปเก็บ สะสมได้ ซื้อเอาไปฝากคนที่เรารักได้นะคะ เนี่ยไม่อายใคร เพราะว่าเหรียญเขาสวยเขาแบบกริบเลย ไม่มีตำหนิอะไรเลย เนี่ยค่ะ อย่างเช่นเรามีงานอย่างเงี้ย เราเอาไปทำเป็นแบบของที่ระลึกได้ค่ะ งานบุญงานบวช งานแต่งงาน งานฌาปนกิจ ได้หมดเลยนะคะ ได้ยินเสียงกันไหมคะ รบกวน เพื่อนๆกดหนึ่งให้หน่อยได้ไหมคะ เพื่อเป็นกำลังใจว่าเพื่อนๆยังอยู่ มันมียอดคนดูอยู่นะคะ แต่ว่ามันไม่มียอดคอมเมนต์เลย ทักมาคุยกันหน่อยได้นะคะ วันนี้เปิดระบบค่ะ เราทำความรู้จักกัน เพราะว่าเพิ่งมาลองหัดไลฟ์ครั้งแรกจริงๆเลยค่ะ ยังไม่รู้ว่าต้องทำอะไรยังไง ส่วนตัวนี้น่าจะเป็น พ่อแก่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ร้อยเดียวทุกองค์เลยค่ะ พระก็ถือว่าสวยนะคะอันนี้สวยๆเลย ได้ค่ะ จริงแล้วเข้าไปดูในไลฟ์เขาหน่อยวะ เราไปคอมเมนต์หน่อย YouTube อ่ะ ลอง รบกวนพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ กดไลค์หรือว่ากดหนึ่งให้หน่อยได้ไหมคะ อยากเห็นการเคลื่อนไหวค่ะ ทำไมมันเงียบมันนิ่งจังเลย กดไลค์เพื่อเปิด ค่ามองเห็นหน่อยได้ไหมคะ พระเก่าๆเลยค่ะ หลวงปู่บุญ หลวงปู่บุญ วาจาโล เพื่อนๆชอบพระองค์ไหนบอกได้นะคะ เดี๋ยวจะหาให้ดูค่ะ เผื่อว่ามีพระที่เพื่อนๆชอบ ตัวนี้ก็100 บาทค่ะ พร้อมสร้อยเลย ให้สร้อยไปเลย สร้อยสวยอยู่นะคะ ปุ๋ยๆ ไฉไลกว่าเดิม กดหนึ่งให้หน่อยค่ะอ๋อขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ <chuckles> สวัสดีสำหรับ6คนดูค่ะดีใจมากๆเลยค่ะ อ๋อขอบคุณมากเลยนะคะที่กดหนึ่งให้อ๋อคอมเมนต์ขึ้นละ สบายใจหน่อยคิดว่าแต่โดนปิดค่าการมองเห็นแสดงว่าคอมเมนต์ได้อยู่ค่ะเพื่อนๆคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ สนใจพระองค์ไหนหรือว่า ตามหาพระองค์ไหนอยู่อยากได้พระองค์ไหนอยู่ให้เราช่วยหาให้ได้นะคะ เป็นพระบ้านๆค่ะเป็นพระแท้พระบ้านๆเลยนะคะ ลองดูได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพระเลี่ยม พระเลี่ยมแบบนี้ หายากนะคะไม่ค่อยมีโอ้นี่หลวงพ่อคูณค่ะ สายทางโคราช ถ้าใครนับถือหลวงพ่อคูณ บูชาท่านได้นะคะ สวยอยู่ค่ะ พระกิ่งก็มีนะคะ เดี๋ยวจะเขย่าให้ดู เขามีเสียงอยู่นะคะกิ้ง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  ได้ยินอยู่ ค่ะ โอเค ถ้างั้น สวัสดีสำหรับ5คนดูนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาดูวันนี้ ลองเปิด ไลฟ์ครั้งแรกเลยค่ะเปิดร้านครั้งแรก ก็เลย ทดลองระบบขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาดู ถ้าอย่างนั้นวันนี้เดี๋ยวจะขอตัวก่อนนะคะเดี๋ยวจะลองไปไลฟ์อีก ตาม ช่องต่างๆดูว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้มาลองไลฟ์ใน YouTube ครั้งแรกเลยที่ว่าจะไลฟ์ขายพระ ค่ะ ขอไปก่อนนะคะ ลาไปก่อนนะคะสำหรับขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับ3คนดู ที่ไม่ทิ้งกันเลย ขอบคุณนะคะโอ้4คนดู ไอ้นี่น่าจะเป็นเกี่ยวกับ เมตตามหานิยมมหาเสน่ห์นะคะเนี่ย ใครอยากให้แฟนรักแฟนหลงบูชาได้นะคะเอาไปเก็บบูชาได้ โอ้มันขอโทษทีนะคะไม่ซูม นี่100 บาทค่ะ ใครอยาก ให้แฟนรักแฟนหลง หายใจเข้าคิดถึงเราหายใจออกคิดถึงเรา หลับตาคิดถึงเราลืมตาคิดถึงเรา บูชาได้นะคะ100 บาทเท่านั้นค่ะกอดกันเกลียวเลยใครก็มาพรากเราไปจากกันไม่ได้ <chuckles> เออ เออสงสัยต้องไลฟ์สดขายเครื่องรางดีกว่า <chuckles> อันนี้หลวงพ่อเพ็งค่ะ พระสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ มีพระบ้านใครบ้าง โอเคค่ะ ถ้างั้นขอตัวก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ